ฮิวะบะเราะกาตุฮ์พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับวันนี้ นะซีฮัตสั้นๆก็ ผมมาอยู่ที่บ้านบางเขนนะครับ ก็บรรยากาศก็ทำดีละเหมือนย้อนยุคนะครับ ย้อนยุคไปในอดีต วันนี้เป็นหะดีษที่ให้ความสำคัญกับเรื่องการละหมาด ท่านอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่ากานะอาคิรุกะลามิรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัสศอลาตะอัสศอลาตะ ท่านอาลีบอกว่าประโยคสุดท้ายคำพูดสุดท้ายก่อนที่ท่านนบีนั้นจะจากโลกนี้ไปคืออัสศอลาตะอัสศอลาตะ จงระมัดระวังจงรักษาเรื่องการละหมาด จงระวังเรื่องการละหมาด ฉะนั้นเป็นเรื่องที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ คำพูดสุดท้ายของท่านนบีเนี่ยสั่งเสียให้เราระวังเรื่องการละหมาด นั้นการละหมาดจึงเป็นเรื่องที่ใหญ่นบีต้องขึ้นไปรับเองไม่มีอิบาดะห์ใดที่นบีต้องขึ้นไปรับยกเว้นนบี ยกเว้นเรื่องละหมาด สิ่งแรกที่อัลลอฮ์จะสอบสวนในวันกิยามะห์ก็คือการละหมาดฟัรดู ฉะนั้น ไม่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าการละหมาดฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ อิบาดะห์อื่นฮัจญ์ก็มีฤดูฮัจญ์ในช่วงซุลฮิจญะห์ ถือศีลอดก็ในช่วงของเดือนรอมฎอน นะครับ จ่ายซะกาตถ้ามีครบนิสอบครบเงื่อนไขครบพิกัดก็จ่ายไม่ครบก็ไม่ต้องจ่าย แต่ละหมาดเนี่ยใครก็ตามก็ต้องละหมาดหลังจากที่อาเกนบาเล็กแล้ว เขาจะอายุเท่าไหร่ก็ตามถ้ายังไม่มีชีวิตยังไม่เสียชีวิตก็ต้องละหมาด นอนห้อง ICU ยังรู้สึกตัวยังก็ต้องละหมาดนี่คือสิ่งที่นบีบอกกับเราไว้ฉะนั้น ขอให้พวกเราทุกคนนั้นพยายามในเรื่องการรักษาการละหมาดโดยเฉพาะการละหมาดฟัรดู แล้วก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านี้และเรื่องการละหมาดนะครับฉะนั้นฝากทั้งตัวผมและก็พี่น้องนะครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์